ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ชั่วโมงคณิตศาสตร์นะครับ กับเพจท้องฟ้าสีทอง ชุดนี้เป็นชุดใหม่ประจำของบ้านเพื่อนวันที่ 6 เป็นของบ้านเพื่อนวันที่ 6 วันศุกร์นะครับ ก็หลักสูตรใหม่ๆ ก็ตามบวกไปพร้อมๆ กันเลยนะครับ ใช้หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ บวกกันนะครับ 3 0ไม่ต้องคิดนะครับ 3 บวก 4 บวก 3 3 4 3 10 ได้ 0 บวก 1 ได้ 1 ใช้หลักหมื่นพันร้อยบวกกันนะหมื่นพันร้อย 3 บวก 4 ได้ 7 7 บวก 1 ได้ 8 บวกอีก 1 ได้ 9 นะครับ จับกันได้ตัวนี้นะครับ ก็มา 70 7 บวก 7 บวก 0 บวก 3 17 บวก 1 ได้ 8 7 กับ 8 7 บวก 7 บวก 4 7 2 14 ได้ 4 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 1 ได้ 6 ก็จับกันตรงตัวเลยนะครับ ตรงหลักพอดี 8 กับ 5 วันจันทร์มา 70 85 8 บวก 7 15 บวก 0 ก็ 15 นะครับ บวกอีก 8 20 23 นะครับ 23 ได้ 3 บวก 1 ได้ 4 ได้ 3 กับ 4 8 บวก 7 บวก 0 15 ได้ 5 บวก 1 ได้ 6 บวก 1 ได้ 7 จับกันได้นี่ครับ 3 7 มา 7 3 ตำรานี้นะครับมาได้ทั้งใต้และเหนือนะครับ มาได้ทั้งใต้และเหนือ 6 บวก 8 บวก 0 บวก 7 ได้ 21 นะครับ ได้ 1 1 บวกขึ้นไปอีก 1 ได้ 2 ได้ 1 กับ 2 6 บวก 8 บวก 0 14 ได้ 4 บวก 1 ได้ 5 5 บวก 1 ได้ 6 จะได้เลข 1 4 1 5 1 6 24 25 26นะครับชอบ1ก็แถวบนนะครับ เป็นแนวทางให้กับทุกท่านแต่ว่า1จะจับคู่กับอะไรนั้นก็ในนี้มีหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในการนำแนวทางเอาไปใช้นะครับ